สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อากีดะห์ โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد على تصريف الأحوال على التفصيل والإجمال التقدير وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับตำราของเราที่ชื่อว่าชัรฮิสซุนนะห์ นะครับของท่านอิหม่ามบัรบะฮารีนะครับซึ่งเป็นตำรับตำราชั้นแนวหน้านะครับในเรื่องของอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นั่นเองซึ่งนะครับจากที่เราได้มีโอกาสนะครับอ่านแล้วก็ พูดคุยกับท่านพี่น้องเนี่ยนะครับท่านพี่น้องก็คงจะทราบดีว่าแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นะครับก็คือแนวทางที่ได้รับการนะครับถ่ายทอดจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านทางเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนะครับซึ่ง ได้ถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากซอฮาบะห์นะครับ รุ่นอาวุโสนะครับจนกระทั่งถึงซอฮาบะห์รุ่นเล็กแล้วก็รวมไปถึงตาบีอีนแล้วก็อัตบะตาบีอีนนะครับแล้วก็จนกระทั่ง ผ่องถ่ายผ่านมาจนกระทั่งถึงเราซึ่งท่านพี่น้องก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม ความเชื่อในอิสลามของเราถึงมีความหลากหลายนะครับถึงมีความต่างมีความไม่เหมือนกันเยอะแยะมากมายเพราะตลอดระยะเวลา 1,400 กว่าปีเนี่ยนะครับ การถ่ายทอดเนี่ยนะครับได้ถ่ายทอดผ่านหลายรุ่นหลายเขาเรียกว่าหลายบรรยากาศหลายเขาเรียกว่า หลายบริบทด้วยกันเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่า แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะครับอาจจะมีการ เขาเรียกว่า แปลกปลอมมีสิ่งแปลกปลอมสิ่งที่แอบแฝงเข้ามาในส่วนที่เป็นเรื่องราวของหลักความเชื่อของอิสลามนั่นเองเพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะเรียนรู้เรื่องราวของอะกีดะห์เราก็ต้องย้อนกลับไปยุคที่ใกล้ที่สุดนะครับยุคที่ใกล้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดนะครับเท่าที่มีการบันทึกในตำรับตำรานั่นเองเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือ ในระดับต้นๆนะครับเพราะว่าท่านอิหม่ามบัรบะฮารีเองเนี่ยนะครับก็ แต่งตำราอยู่ ในช่วงนะครับในยุคประมาณปี200กว่าๆนะครับในยุคประมาณปี200กว่าๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้รู้นะครับเรื่องราวของอากีดะห์อีกท่านหนึ่งนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราได้พูดถึงเรื่องราวของ อีมานนะครับ มารอติบุดดีนนะครับเรื่องราวของระดับขั้นตอน ของศาสนานะครับว่าทุกคนมุสลิมทุกคนเนี่ยทันทีที่กล่าวชะฮาดะห์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แล้วนะครับทุกคนมีสิทธิ์นะครับมีเสียงมีความเสมอภาคกันในฐานะความเป็นมุสลิมทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับไม่ว่าจะเป็นข้อห้ามนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆนะครับเป็นข้อความดีงามต่างๆข้อบัญญัติต่างๆที่ในอิสลามเนี่ยทุกคนจะถูกนำนะครับถูกปรับเขาเรียกว่าถูกปรับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันกันได้อย่างเสมอภาคนั่นเองไม่ได้หมายความว่ามุสลิมคนนี้นะครับ พอกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์แล้วได้กลายเป็นมุสลิมแล้วนะครับความจำเป็นของเขาหรือว่าหน้าที่ของเขาจะลดน้อยถอยลงไปกว่ามุสลิมคนอื่นๆหรือว่ามีหน้าที่มากกว่ามุสลิมคนอื่นไม่ใช่ครับหน้าที่ขั้นพื้นฐานทุกคนยังจะต้องเหมือนกันก็คือรุกนอิสลาม5ประการรุกน อิสลาม5ประการนะครับรุกนอีมาน6ประการนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแต่อิสลามถึงกระนั้นนะครับความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ความเป็นบ่าวที่ดีของบ่าวแต่ละคนที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมีความเขาเรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำมีความ ไม่เท่ากันนะครับมีความไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความอุตสาหะความพยายามแล้วก็จิต นะครับจิตใจแล้วก็ความศรัทธามั่นของแต่ละคนนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็เล่าให้ท่านพี่น้องฟังว่า เหตุผลที่เราจะต้องมาเรียนกันเรื่องนี้นะครับมาพูดคุยกันเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันมีชุดความคิดนะครับที่มีความเห็นต่างแล้วก็เป็นชุดความคิดที่ ขัดค้านนะครับหรือว่าอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับขอใช้คำว่าคลาดเคลื่อนก็แล้วกันไปจากหลักการที่ถูกต้องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือหลักการที่บอกว่าหรือความชุดความคิดที่เชื่อว่า ความผิดบาปที่ทำลงไปเนี่ยทำให้คนคนนั้นนะครับมุสลิมคนนั้นหลุดพ้นจากสภาพความเป็นมุสลิมนั่นเองในขณะที่ยังมีอีกชุดความคิดหนึ่งนะครับท่านพี่น้องซึ่งตรงกันข้ามเลยนะชุดความคิดหนึ่งบอกว่ามุสลิมนะครับกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ได้กลายเป็นมุสลิมแล้วแต่ถ้าเกิดเผลอไปทำความผิดนะครับตกมุรตัด สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมทันทีในขณะที่อีกชุดความคิดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ซ้ายสุดเมื่อกี้ขวาสุดฝั่งซ้ายสุดนะครับแนวคิดซ้ายสุดนะครับ ต่อให้ทำความผิดสักขนาดไหนก็แล้วแต่มุสลิมก็ยังมีสถานะความเป็นมุสลิมเท่ากันหมดอันนี้เป็นหลักความเชื่อของพวกมุรญิอะห์นะครับมุรญิอะห์เพราะมุรญิอะห์เนี่ยบอกชื่อของเขาก็บอกอยู่ชัดเจนแล้วว่าคนพวกนี้ไม่นับเอาเรื่องราวของการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขหรือมาเป็นส่วนประกอบมาเป็นส่วนหนึ่งของการอีหม่านซึ่งต่างจากชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับที่มองว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทำให้คนคนหนึ่งเป็นมุสลิมได้นะครับแต่การอีหม่านของเขาการทำความผิดของเขานะครับโทษทีฮะการที่เขาพลาดพลั้งไปทำความผิดอันใดก็แล้วแต่ไม่ได้ทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแต่ทำให้เขาเนี่ยนะครับคุณภาพของความอีหม่านการอีหม่านของเขาคุณภาพของความเป็นมุสลิมของเขาเนี่ยค่อยๆลดถอยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งต่างเห็นไหมฮะท่านพี่น้องนี่คืออากีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่เป็นวะซะตียะห์นะครับที่เป็น แนวปฏิบัตินะครับสายกลางนั่นเองนะครับเราไม่ได้บอกว่าทำความผิดแล้วจะเป็นกาเฟรหรือเราบอกว่าทำไปเถอะทำยังไงก็ไม่ผิดหรอกตราบใดที่คุณมีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ใช่ทำความผิดก็ผิดไปแต่อีหม่านก็ยังคงเหลืออยู่และมันจะคงเหลือแต่ถ้าเรายิ่งทำความผิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การอีหม่านของเราก็จะลดน้อยถอยลงไปจนกระทั่งอีหม่านที่น้อยที่สุดเหลืออยู่แค่ผงธุลีเดียว นะครับท่านพี่น้องจำได้หลายตอนที่ผ่านมาผมได้นำเอาหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่พูดถึงเรื่องราวของการชะฟาอะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ชะฟาอะห์ให้กับ ผู้ที่บ่าวของพระองค์ที่ถูกลงโทษในขุมนรกนะครับให้ได้ออกมาจากขุมนรกด้วยกับการนะครับด้วยกับการ ให้ นะครับมลาอิกะห์เนี่ยไปหา นะครับไปหาคนที่มีอีมาน แค่หนึ่ง มีปริมาณอีมานเท่าเทียบเท่าหนึ่งผงธุลีแล้วก็พาออกมาจากการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับท่านพี่น้องอีมานมีขนาดมากมายมหาศาลจนกระทั่งอีมานเหลือเข้าขนาดผงธุลีนั่นเอง นะครับนี่คือประเด็นที่เราพูดกันไปครั้งที่แล้วสำหรับวันนี้ท่านอิหม่ามบัรบาฮารียังพูดต่อไปว่าวะลาตัชฮัดลิอะฮัดินบิฮะกีกอติลอีมานิฮัตตายะตียะบิญะมีอิชรออิลอิสลาม นะ เพราะฉะนั้นท่านก็หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่อ่านหนังสือของท่านก็คือพวกเราเนี่ยแหละ เราคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับจะไม่ยืนยันจะไม่เป็นพยานจะไม่ฟันธงก็แล้วกันจะไม่ฟันธงถึงอีหม่านที่แท้จริงให้กับบุคคลหนึ่งคนใด ก็หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะไปการันตีนะครับว่าคนคนนี้อีหม่าน 100% ยกเว้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่สงสัยในอีหม่านของท่านเลยเพราะอะไรครับเพราะท่านเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านได้รับวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญที่สุดท่านได้มีโอกาสสัมผัสถึงสิ่งต่างๆที่เป็นหลักฐานนะครับที่บ่งชี้ถึงการมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอีหม่านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนอีหม่านของเรา ที่เราเชื่อว่าเรามีลูกท่านพี่น้องที่มีลูกมีหลานนะครับหรือมีพ่อมีแม่มีพ่อมีแม่ก็แล้วกัน อัลลอฮฺท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประหนึ่งว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าตัวเราเองเนี่ยมีพ่อมีแม่ เชื่อพี่น้องรู้ไหมยะริฟูนะฮูกะมายะริฟูนะอับนาอะฮุม นะครับคนพวกนี้รู้จักท่านนบีเหมือนกับที่รู้จักลูกหลานของท่านนบีเหมือนที่รู้จักลูกหลานของตัวเองเหมือนกันนะครับท่านพี่น้องมั่นใจใช่ไหมว่าตัวเองมีพ่อเกิดมาเนี่ยมีพ่อเกิดมาเนี่ยมีแม่นั่นแหละครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่จริงไม่ได้หมายความว่าเชื่ออัลลอฮฺว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพ่อเป็นแม่ของพระองค์นะฮะของท่านนะฮะแต่เชื่อถึงการมีเชื่อในการมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่เราเชื่อในการมีของบรรพบุรุษของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวะลาตัชฮัดลิอะฮัดินบิฮะกีกอติลอีมานแต่สำหรับเรากับมุสลิมคนอื่นๆที่ไม่ใช่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่สามารถฟันธงได้ 100% ว่าคนคนนี้จะมีอีมานครบ 100% ตราบใดที่เขาพูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราสามารถพูดได้อย่างเดียวว่าคนคนนี้เป็นมุสลิมคนคนนี้เป็นมุมินเขามีอีหม่านแต่ถามว่าอีหม่านระดับไหนไม่มีใครรู้ครับเพราะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น มันไม่สามารถเอามาชี้ชัดกันได้ มันไม่สามารถเอามาวัดเอามาตวงเอามาชั่งนะครับเอามาหาปริมาตรเอามาคำนวณนะครับโดยใช้สูตรวิธีไหนก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องของนามธรรมท่านพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องของรูปธรรมเรื่องของอีหม่านแต่มันสามารถสะท้อนออกมาท่านพี่น้องต่างกันนะฮะ อีหม่านคือเครื่องสะท้อนอีหม่านมีสิ่งที่เป็นสัญญาณสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์สิ่งที่เป็นเครื่องสะท้อนสิ่งที่เป็นเครื่อง สิ่งสำแดงให้เห็นว่าถึงการมีอีหม่านก็คือหลักปฏิบัตินั่นเองที่เราเรียกว่ารุกนอิสลาม นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เป็นมุสลิมเราไม่สามารถไปฟันธงว่าเขาจะมีอีหม่านสักขนาดไหนแต่อิสลามเราสามารถดูบอกเขาได้อ้าวคุณ รุกนอิสลาม นะครับรุกนอิสลามคุณกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ไหมคุณกล่าวฉันได้ยิน คุณละหมาดไหมคุณไปละหมาดฉันเห็นคุณจ่ายซะกาตไหมคุณจ่ายซะกาตฉันเห็นคุณถือศีลอดรอมฎอนไหมฉันเห็นคุณถือศีลอดรอมฎอนคุณไปทำฮัจญ์ไหมฉันไปทำฮัจญ์เพราะฉะนั้นเรื่องของอิสลาม เราสามารถบอกกันได้ชี้กันได้เอ๊ะคนนั้นไม่ละหมาดคนนี้ไม่พูดละไม่กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์คนนี้ไม่ถือศีลอดรอมฎอนเราสามารถบอกได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของอีมานอันอีมานุบิลละห์ การศรัทธาในอัลลอฮ์ การอีมานุบิลมาลาอิกะฮ์ศรัทธาในมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์บิรรุซุลการศรัทธาในรอซูลของอัลลอฮ์ศรัทธาในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาในวันกิยามะห์ศรัทธาในกอฎอกอดัรอันนี้เราไม่สามารถบอกได้แม้กระทั่งท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องบอกได้ไหมว่าตัวเองเนี่ย มีขนาดอีหม่านสักขนาดไหน มีความเข้มแข็งสักขนาดไหน หรือว่ามีปริมาตรสักขนาดไหนขนาดของอีหม่านท่านพี่น้องบอกไม่ได้แม้กระทั่งของตัวเองเพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครสามารถที่จะฟันธงของคนอื่นได้ 100% นะครับว่าคนนี้มีอีหม่านเต็ม100คนนี้มีแค่99คนนี้มี50คนนี้มี30คนนี้มี20คนนี้มี 0.1 ไม่มีใครบอกของใครกันได้เพราะฉะนั้นในเมื่อบอกไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเราแค่บอกเขาว่าคนนี้เขาเป็นมุสลิมนะ เขาเกิดมาในครอบครัวมุสลิมตราบใดที่เขาไม่ได้ปฏิบัติสิ่งใดที่เป็นสาเหตุหรือเป็นมูลเหตุให้เขาต้องหลุดจากอิสลามนะครับถ้าเกิดเขาเกิดขึ้นมา แล้วเขาไม่ละหมาดเลยแต่พี่น้องเคยเจอไหมคนที่เป็นครอบครัวมุสลิมชื่อก็มุสลิมนะครับหรืออาจจะไม่ชื่อไม่ใช่มุสลิมแต่นามสกุลมุสลิมเรารู้เทือกเถาเราก็ว่าเกิดมาจากครอบครัวมุสลิมแต่พอนะครับโตขึ้นมาไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดไม่จ่ายซะกาตไม่ทำอะไรเลยมีไหมมีท่านพี่น้องมีให้เห็นเยอะแยะไปแต่เราสามารถบอกได้ไหมว่าเขาไม่ใช่มุสลิมยังครับท่านพี่น้อง แค่เขาไม่ทำเนี่ยเรายังไม่สามารถฟันธงได้ หน้าที่ของเราจะต้องไปตักเตือนเขาถ้าเห็นเขาไม่ละหมาดบาง นะครับหรือว่าบางโอ้โหนี่ก็เป็นไงล่ะเป็นเราก็เป็นอิสลามด้วยกันนะเรามาไปละหมาดกันไหมนะชวนกันไปนะครับท่านพี่น้อง นะวันก่อน เมื่อสักไม่ใช่วันก่อนก็นานแล้วพอสมควรนะครับได้ยิน วิทยากรท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านอาจารย์ยูซุฟมหะมัดซอและห์นะครับหลานของท่านอาจารย์มุบารอกมหะมัดซอและห์เนี่ย พูดถึงคำสอนของท่านอิหม่ามกอซาลีนะครับมีคนมาถามท่านอิหม่ามกอซาลีว่าท่านอิหม่ามนะ ฮุกกลมของคนไม่ละหมาดนี่คืออะไรนะ ท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องคงจะรู้ไหมคนที่ไม่ละหมาดมีฮุกกลมว่าไง นะ ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านอิหม่ามกอซาลีตอบนะครับ ฮุกกลมของคนที่ไม่ละหมาดก็คือท่านจะต้องไปจูงมือเขาจะต้องไปชวนเขาจะต้องไปบอกเขาชวนเขาไปละหมาดไปสอนเขาให้ละหมาด นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้อง หน้าที่ของเราไม่ต้องไปฟันธงว่าเขาจะเห็นเขาไม่ละหมาดเนี่ยเราจะ บอกว่าเขาเป็นกาเฟรเลยหรือไม่ใช่กาเฟรเลยเราหน้าที่ของเราไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นหน้าที่ของเราคือเราได้มีโอกาสไปชวนเขาแล้วหรือยังเราได้มีโอกาสสั่งสอนเขาแล้วหรือยังหรือถ้าเป็นเด็กๆนะครับเราเห็นเด็กไม่ละหมาดนะครับรู้แล้วมันอากินบาเล็กแล้วอายุ15แล้วอยู่ม.2 ม.3 แล้วนะครับ บาเล็กแล้ว เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องละหมาดแล้วแต่ถามว่าหน้าที่ของเราล่ะ เราเห็นเด็กไม่ละหมาดเอ้ยเด็กนี่ไม่ได้เรื่องถามว่าเราได้มีโอกาสสอนให้เด็กละหมาดแล้วหรือยัง นะครับเราไปละหมาดแต่เราสอนให้เขาละหมาดเป็นหรือยังหน้าที่ของเราคือต้องสอนให้เขาทำให้เป็น แล้วหลังจากนั้นเขารับผิดชอบตัวเองว่าเขาจะละหมาดไม่ละหมาดหน้าที่ของเราตรวจสอบ ดูแลนะครับสอนเขาทำให้เป็นก่อน นะแล้วถ้าเกิดเขายังไม่ละหมาดเขาละหมาดเป็นแล้วนะครับเราสอนแล้วเขาละหมาดเป็นแล้วแต่เขายังไม่ละหมาดเราค่อยนะครับ <coughs> เขาเรียกว่ากวดขันเขาเราค่อยไปอะไรล่ะ ไปเร่งเร้าเขาให้เขาเนี่ยครับได้มีโอกาสปฏิบัติละหมาดนะชวนเขามาละหมาดสอนให้เขาละหมาดนี่คือหน้าที่ของเราส่วนการที่เราจะไปตัดสินคนนั้นเป็นกาเฟรคนนี้ไม่ใช่กาเฟรนี่ไม่ใช่แนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยกเว้นกรณีเดียวยกเว้นอิลลาอันตรอมินฮุกุฟรันบวาฮัน นะครับเห็นสิ่งที่เรียกว่าเราไปประสบพบเจอเลยเห็นว่าคนนี้ทำในสิ่งที่เป็นกาเฟรสิ่งที่เป็นกุฟรอันนั้นเราค่อยฮุกกลมเขาว่าเป็นกาเฟรแต่ถ้าเกิดตราบใดเขายังละเมิดเขายังทำผิดเขายังหน้าที่ของเราคือต้องสอนต้องบอกต้องคอยตักเตือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลาตัชฮัดลิอะฮัดินบิฮะกีกะติลอีมานิฮัตตายะติยะบิญะมีอิชรออิลอิสลามเพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถที่จะรับรองคนหนึ่งคนใดว่าเขามีอีมานสมบูรณ์นะครับ จนกว่านะก็จะไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถบอกได้เลยคนนี้อีมานเข้มแข็งได้เราสามารถพูดได้แต่กว่าจะพูดคำนี้ได้เราจะต้องอะไรฮะฮัตตายะติยะบิญะมีอิชรออิลอิสลามจนกระทั่งหรือจนกว่าเราจะเห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยสามารถปฏิบัติตามหลักการของอิสลามอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้าวันนี้เราไปเจอคนคนหนึ่งนะครับเราไปเจอใครสักคนหนึ่งละหมาดครบ5เวลาละหมาดสุนัตไม่ขาดละหมาดดุฮาละหมาดอิชรอกนะครับละหมาดกิยามุลเลลละหมาดวิตรละหมาดสุนัตต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดละหมาดฟัรดูครบถือศีลอดรอมฎอนครบถือศีลอดนะครับสุนนะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายามุลเบตนะครับวัน <coughs> 13 14 15ค่ำหรือวันจันทร์วันพฤหัสนะครับถือศีลอดวันอาราฟะห์ถือศีลอดวันอาชูรอถือศีลอดสุนนะห์ต่างๆนะครับ3วันในรอบหนึ่งรอบเดือน นะครับใน1เดือน ทำปฏิบัติจ่ายซะกาตนะครับถึงเวลาจ่ายซะกาตจ่ายซะกาตครบถ้วนสมบูรณ์มีทรัพย์สินเท่าไหร่เอามาคำนวณหมดแล้วก็แจกจ่ายซะกาตนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้ผู้ที่มีสิทธิ์รับอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้นอกจากนี้ยังทำซอดาเกาะห์อยากจะทำวะกัฟอยากจะทำไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะถ้าเราไปเจอคนประเภทนี้นั่นแหละครับเราถึงจะรับประกันหรือเราจะรับรองเขาได้ว่าการันตีว่าคนนี้มีอีหม่าน 100% เห็นไหมครับท่านพี่น้องอีหม่านมันจะถูกเชื่อมโยงกับมันจะเชื่อมโยงกับหลักอิสลามรุกลอิสลามรุกลอีหม่านจะเชื่อมโยงกับสองสิ่งนี้นะครับการอีหม่านนะครับไม่ใช่รุกลอีหม่านโทษทีการอีหม่านจะเชื่อมโยงกับรุกลอิสลามแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปเจอคนไม่ละหมาดคนไม่จ่ายซะกาตแล้วเราจะบอกเขาไม่มีอีหม่านยังไม่ใช่ อีหม่านเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นแต่มันสามารถอย่างที่ผมบอกสามารถสะท้อนออกมาได้ในแง่ของภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าเขาคนคนหนึ่งสามารถที่จะสะท้อน การอีหม่านของเขาให้ออกมาเป็นรูปธรรมในภาคปฏิบัติเนี่ยนั่นแหละครับเราถึงค่อยไปรับประกันเขาเราถึงค่อยไปรับรองเขาว่า คนนี้เป็นคนที่มีอีหม่านครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองนะครับนี่คืออะกีดะห์นี่คือหลักความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับ ฟะอินกัศรฟีชัยอินมินซาลิกแต่ถ้าเกิด คนที่เรารู้จักหรือคนที่เราติดตามเฝ้ามองเขาอยู่เนี่ยนะครับมีความบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใดประเด็นหนึ่งประเด็นใดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องถ้าเป็นความบกพร่องในเรื่องราวสิ่งที่เป็นฟารอเอตนะครับสิ่งที่เป็นฟัรดูนะครับสิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติสิ่งที่เป็นภาคบังคับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของละหมาดซะกาตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่าเขามีความบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับ กานานากิซัลอีมานิฮัตตายะมูตะคนคนนั้นก็จะมีความบกพร่องอีหม่านของเขาก็จะมีความบกพร่องไปด้วยแต่เราไม่สามารถฟันธงว่ามันจะลดระดับลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเหลืออีหม่านเหลือจาก 100% เหลือ 99 เหลือ 98 เหลือ 20 เราไม่สามารถฟันธงได้ฮัตตายะมูตะและถ้าเกิดเขาอีหม่านของเขาเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับลดลงไปเรื่อยๆหรือว่าเขามีความบกพร่องในเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งประเด็นใดนะครับต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ละหมาดหรือว่า ไม่เคยถือศีลอดเลยไม่เคยจ่ายซะกาตเลยอันหนึ่งประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งประเด็นใดก็ตามนะครับคนคนนี้ก็ยังมีฐานอีหม่านอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอีหม่านที่เขาเรียกว่าร่อยหรอเป็นอีหม่านที่ผอมแห้งแรงน้อยเป็นอีหม่านที่มีความเป็นอีหม่านที่มีความบกพร่องนั่นเองขึ้นอยู่กับ ปริมาณหรือขึ้นอยู่กับขนาดความบกพร่องในหน้าที่อามัลอิบาดะห์ของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นมุสลิมอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เราไม่สามารถชี้หน้าด่าใครว่าเป็นมุสลิมเป็นกาเฟรได้นอกจากจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนจะนอกจากจะต้องมีบริบทมีหลักการนะครับมีข้อห้ามมีข้อเขาเรียกว่ามีกฎเกณฑ์ของมันในการตักฟีรเนี่ยมีของมันแล้วเราก็ไม่สามารถที่เราจะไปรับประกันว่าคนนั้นอีหม่านครบถ้วนอีหม่านคนนั้นดีอีหม่านคนนั้น 100% เราไม่สามารถฟันธงได้จนกว่าเราจะได้ประจักษ์กับตัวเราเองว่าคนคนนั้นได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นหลักการครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองเราแต่ว่า ในความเป็นจริงนะครับในความเป็นจริงเนี่ยอีหม่านเขาจะอยู่ระดับไหนเราเป็นเรื่องที่เขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองเพราะฉะนั้น นะครับสำหรับชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับจะไม่ดึงคำว่าอีมาน นะครับจะไม่ปลดสถานะความเป็นมุมินเนี่ยออกจากคนหนึ่งคนใดที่เป็นอะห์ลุลกิบละห์ นะครับอะห์ลุลกิบละห์ก็คือคนที่ละหมาดไปทางกิบละห์ของเรานั่นเองเชื่อในกิบละห์ว่านี่คือกิบละห์ของมุสลิมนี่คือทิศทางที่มุสลิมจะต้องไปละหมาดละหมาดจะต้องหันหน้าไปด้วยนะครับว่าอะห์ลุสซุนนะติลายัสลบูนะอัลอีมานลายัสลิบูนัลอีมานะมินัลฟาซิกิมินอะห์ลิมิลละติลอิสลาม คนที่เป็นซุนนะห์นะครับตามหลักซุนนะห์แล้วเราจะไม่ปลดสถานะความเป็นอีหม่านเนี่ยออกไปจากคนที่ฝ่าฝืนนะครับที่เขาเป็นมุสลิม วะลายะกูลูนะบิคูลูดิฮิฟินนาร์และเราก็ไม่สามารถที่เราจะไปพูดว่าคนคนนี้จะต้องถูกลงโทษในการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถาวร วะอินนามายุบกูอะลัยฮิ อิสมัลอีมานแต่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะถือว่าคนพวกนี้ยังมีฐานความเป็นอีมานอยู่ วะอินกานะไลซะกามิลัลอีมานถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อีมานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ตามบัลฮุวะมุมินบิอีมานิฮิฟาซิกุนบิมะซียะติฮิแต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือคนคนนี้ยังมีฐานของความอีมานอยู่แต่ก็เป็นคนฝ่าฝืนเป็นคนดื้อดึงเป็นคนที่นะครับอยู่นอกกรอบนะครับอยู่นอกหลักเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากความผิดบาปที่เขาทำลงไปนั่นเองนี่คือความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับท่านพี่น้อง ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ก็ได้ระบุเอาไว้นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ท่านพี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องหะดีษกุดซีนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่าจากได้เล่าคำบอกเล่าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่ามาตะกรบะอิลัยยะอับดีบิอัฟฎอลมิมมาฟตรัตตุอะลัยฮิวะลายะซาลุอับดียะตะกรบุอิลัยยะบินนวาฟิลิฮัตตาอุฮิบบะ ฟะอิซาอะฮบับตุฮุกุนตุซัมอะฮุลลซียัสมะอุบิฮวะบะศะรฮุลลซียุบซิรุบิฮวะยะดะฮุลลซียับติชุบิฮวะริจละฮุลลซียัมชีอะลัยฮาวะลาอินซะอาลานีละอุอติยันนะฮ์วะลาอิสตะอาซานีละอุอีซันนะห์นะครับหะดีษบทนี้ชัดเจนนะครับท่านพี่น้องที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้พูดถึง ความต่างความเหลื่อมล้ำกันในของระดับอีหม่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ท่าน เชคท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้พูดนะครับได้บันทึกเอาไว้นะครับได้เขียนเอาไว้ใน มัจมุอัลฟะตาวาของท่านนะครับคือ บอกเล่านะครับหรือว่าเรียกว่าสรุปนะครับหลักการของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างกลางระหว่างคอวาริจกับมุรญิอะห์ที่บอกว่าอีมานนะครับอีมานมุรญิอะห์เนี่ยเชื่อว่าอีมานของทุกคนเท่ากันหมดใครก็ตามที่เป็นมุสลิมอีมานระดับความอีมานเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นอีมานุลฟุสซากีมิสลุอีมานิลอัมบียะ พวกมุรญิอะห์เนี่ยครับมีชุดความคิดที่บอกว่า คนที่เป็นคนไม่ดีนะครับในสายตาของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับคนก็คือโดยหลักการเนี่ยเราพี่น้องก็คงจะมองเห็นนะในสังคมของเรามีคนเยอะแยะคนที่เป็นคนฟาซิกนะครับคนที่อยู่นอกเหนือคนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของอิสลามนะครับเป็นมุสลิมเราแหละเป็นลูกเป็นหลานเรานี่แหละเป็นญาติพี่น้องเรานี่แหละนะครับแต่บางครั้งก็อยู่นอกอิสลามจนกระทั่งบางทีเราก็นึกในใจเอ๊ะมันยังเหลืออะไรความเป็นมุสลิมอยู่ไหมแต่สำหรับเราชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยังถือว่าเขาเหลือความเป็นมุสลิมอยู่แต่พวกมุรญิอะห์บอกเอ้ยคนพวกนี้อีมานของคนพวกนี้ อยู่ในระดับเดียวกับอีมานของบรรดาอัมบิยะบรรดานบีทั้งหลายเลยท่านพี่น้องคิดว่า มีความเป็นไปได้ไหมครับ คนที่ดื้อดึงคนที่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับบอกว่ามีอีมาน <coughs> มีระดับความเชื่อเหมือนกับบรรดาอัมบิยะอะมาลุสซอลิฮาติไลซัตมินัดดีนวัลอีมานเพราะคนพวกนี้ทำไมฮะเพราะพวกมุรญิอะห์เนี่ยไม่นับว่าการปฏิบัติ หลักปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยเป็นข้อหนึ่งของเรื่องของอีมาน เป็นส่วนหนึ่งของอีมานนะครับวะยุกัซซิบูนะบิลวะอีดีวัลอิกาบิบิลกุลลียะห์เพราะคนพวกนี้เดิมทีอะไรฮะไม่เชื่อในบทลงโทษไม่เชื่อในอะไรครับ ในคำ ขู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการคาดโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงพูดเอาไว้ในหลายอายะห์ในหลายในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่อยู่ในบรรดา ในกิตาบนะครับในอัลกุรอานและก็ในสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเราสำหรับชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ <coughs> นะครับเราต้องเชื่อว่าอีหม่านโดยพื้นฐานมีกันทุกคน แต่จะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับ การปฏิบัติของเราด้วยถ้าเราปฏิบัติดีอีหม่านของเราก็จะเพิ่มพูนงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราอยู่ปฏิบัตินอกลู่นอกทางนะครับอีหม่านของเราก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือน้อยที่สุดก็คือเท่ากับอะไรครับ ซัรเราะห์นะครับเท่ากับ เขาเรียกว่า ผงธุลีเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องเตือนฉันนะครับเตือนผมเตือนท่านแล้วก็เตือนพี่น้องทุกคนว่าเรานะครับถ้าอยากจะเป็นผู้ที่มีอีหม่านที่ครบถ้วนสมบูรณ์เราจะต้องรีบเร่งปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหลักการสิ่งที่เป็นข้อบังคับนะครับสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอิสลามให้มากที่สุดเพราะนั่นคือสิ่งที่จะสำแดงถึงการมีอีหม่านของเรานั่นเองเพราะสิ่งดังกล่าวเพราะการปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับที่คนคนหนึ่งจะทำอะไรเนี่ยตลอดชั่วทั้งชีวิตนะครับโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรกลับมาเลยในโลกดุนยาท่านพี่น้องเคยเห็นใครไปละหมาดแล้วได้ตังค์ไหมใครไปละหมาดแล้วอิ่มขึ้นมาไหมใครถือศีลอดแล้วรวยขึ้นมาไหมเปล่าท่านพี่น้องแต่เราทำอิบาดะห์ต่างๆเหล่านี้เพื่ออะไรครับเพื่อตอบสนองต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองซึ่งสิ่งเดียวที่จะผลักดันให้เราสามารถ ทำสิ่งดังกล่าวนี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และ ดีที่สุดก็คือความเชื่อของเรานั่นเองสำหรับอัลอากีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิม
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน